Emo คืออะไร ก็ว่ากันว่านะฮะ emo เนี่ยมันมาจากรากของ hardcore และพังพ่อทุกสถาบันที่เราชอบและรักกันนั่นแหละครับ วงที่เป็นหัวหอกและเริ่มวิถีแห่ง emo นั่นก็คือ Rite of Spring คณะหัวขบถแห่งยุคที่เบื่อหน่ายวิถีเดิมๆของ hardcore สายทูที่มัวแต่ด่าสังคม พวกเขาหยิบยกประเด็นของตัวเองขึ้นมาเพื่อพูดถึงความปวดร้าวที่อยู่ในใจ ทนและฟื้นอยู่ดูบุญบั้งไฟไม่มีเธออะไรเนี่ยรวมถึงประวัติดนตรี hardcore ดั้งเดิมที่มีความสละสลวยมากขึ้นมีเมโลดี้ที่มากขึ้นไอ้ยุคเดิมๆมันค่อนข้างจะสั้นๆสับๆใช่ไหมแล้วก็จบด้วยการกระชากจิตกระชากใจ พวกเขาว่ายืดท่อนให้มันยาวขึ้นเว้ย และอีกวงที่ทำตามกันมาติดๆนั่นก็คือ Embrace นะครับผมที่มีเจตนารมณ์ข้างต้นเหมือนกันนะฮะกลายเป็นว่า 2 วงเนี้ยสร้าง scene ดนตรีใหม่ขึ้นมาในวงการ hardcore ของรัฐวอชิงตันดีซีนะฮะสมัยนั้นนะผู้คนให้นิยามนี้ว่า emotional hardcore นะฮะและยกให้ 2 วงเนี้ยเป็นตัวพ่อตัวแม่ตัวกลั่นเลยล่ะครับคำว่า emo ในอีกนิยามหนึ่งก็คือคำที่พวกสายทูเนี่ยเขาไว้แซะลูกผสมครับ สมัยก่อนนะนึกออกป่ะยุคที่คนยังบูลลี่กันได้ไม่มีโซเชียลแบบมันก็ไม่ได้ดีหรอกนะไม่ใช่ว่าดีแต่นั่นแหละฮะคำว่า emo มันเป็นอีกนิยามที่พวกสายทูเขาไว้พูดกันนะฮะไว้แซะลูกผสมทำเพลงแหวกแนว feel ประมาณว่าล็อกตุ๊ดอะไรประมาณนั้นนะคำว่า emo ยุคนั้นมันถูกตีความไปต่างๆนานาจากความคิดส่วนบุคคลเพราะข่าวสารอินเทอร์เน็ตมันไม่มีในสมัยนั้นนะการเข้าใจคำว่า emo ของเราเลยไม่เท่ากันของแต่ละคนนะครับต่อมานะฮะเอียนแมคเคเนี่ยจากวง Embrace แล้วก็กายพิชโตนะครับจากวง Rites of Spring เนี่ยก็ได้มาตั้งวงใหม่ร่วมกันเว้ยชื่อวงว่า Fugazi ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนเพราะมันคือวงที่เป็นพ่อของทุกคนฮะวงโปรดวงที่ทำให้ทุกคนคลั่งไคล้ไลฟ์สไตล์ที่บ้าพลังนะขึ้นไปบนห่วงบาสนะครับแล้วเอาตัวทะลุห่วงบาสลงมาขณะที่พวกคุณเนี่ยยังเล่นดนตรีกันอยู่นะแต่นักร้องก็ขึ้นไปเอาตัวอยู่ในห่วงบาสแล้วก็ร้องเพลงยุคนั้นนะคนทำอะไรแบบนี้เขาก็มองว่ามันคือพังนะฮะแต่นั่นแหละครับผมมันคือ emotional เว้ยการร้องจากความรู้สึกโดยแท้จริงการแสดงสันดานดิบออกมาหรือการแผ่เสียงจังหวะนั้นมือกลองมือกีตาร์มือเบสทุกคนก็เล่นกันไปจะดีไซน์กันแบบไหนจะแสดงออกแบบไหนผมมองว่าเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็น emo จากจุดนั้นก็ได้นะครับคือการปล่อยภาวะอารมณ์ทุกอย่างออกมาให้หมดซึ่งวงนี้ได้สร้างแรงขับเคลื่อนครั้งใหญ่ให้กระแสเพลงใต้ดินและเป็นแรงบันดาลใจบันดาลแนวคิดให้วงยุคหลังได้ทั่วโลกจริงๆฮะและในยุคเดียวกันนั้นเกิดสิ่งที่เรียกว่า Revolution Summer นะครับเป็นช่วงแห่งการครีเอทีฟสิ่งใหม่ๆสำเนียงใหม่ๆยัดลงไปในเพลงในยุคนั้นนะฮะทำให้ทุกคนสนใจ scene นี้มากขึ้นและแสดงจุดยืนทางสังคมมากขึ้นนะฮะคำว่า emotional hardcore มันดูเรียกยากๆใช่ไหมมันก็เลยกลายว่าต้องหาคำที่เข้าปากมากขึ้นมันเลยเกิดคำว่า emo core ขึ้นมาในยุคนั้นนะฮะจริงๆแล้วยุคนั้นก็ไม่มีใครชอบคำนี้เลยเช่นกันนะฮะผมและสุดท้ายอ่ะมันถูกปรับลงมาเรื่อยๆก็เลยกลายเป็นคำว่า emo ที่เราใช้กันจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับต่อมาในยุค 90 นะฮะ 1991 ถึง 1994 ในกระแส emo ในวอชิงตันได้แพร่กระจายไปทั่วอเมริกาเลยนะครับผมในยุคนั้นนะเกิดการแตกแยกแหกปลายของแนวดนตรี emo นี้ขึ้นมานะฮะเป็นยุคแห่งการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆจริงๆและมันแยกออกไปอย่างที่เราเห็นกันก็คือ Screamo หรือ Midwest Emo นะครับผมในยุคที่มีหลายพรรคหลายพวกหลายฝั่งที่สร้างสรรค์นิยามความ emo แบบใหม่ในแบบของตนเองที่ได้รับอิทธิพลมาจากคนรุ่นก่อนซึ่งหัวหอกในยุคนั้นนะฮะก็คือ Jawbreaker นะครับผม Sunny Day Real Estate นะครับผมสองวงเนี้ยเกิดในช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วง grunge นั่นแหละฮะผมตอนนั้นมา grunge มันบูมมากๆใช่ไหมสองวงเนี้ยเกาะกระแสไปกับเขาด้วยเว้ยเกาะไปเฉยอะงงไหมฮะอัลบั้ม Nevermind ของ Nirvana ที่ทุกคนกำลังคลั่งไคล้นะฮะก็จะมี 2อัลบั้มเนี้ยเคียงคู่ไปด้วย ยุคนั้นจริงๆอ่ะคนก็ไม่ได้คิดถึงขั้นว่าแบบจะต้องจำแนกแยกกันว่าฉันจะฟัง grunge ฉันจะฟัง emo หรอกจริงๆมันก็คือการฟังดนตรีร็อกในยุคสมัยเดียวกันนั่นแหละครับผมแค่คุณชอบรสนิยมที่แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าจริงๆแล้วสามารถ on stage ได้ด้วยเหมือนกันเช่นกันครับผู้คนเนี่ยสนใจฟังเพลงร็อกทางเลือกมากขึ้นในยุคนั้นนะฮะจึงทำให้กระแส emo ในยุคนั้นนะได้รับใบบุญและติดสอยห้อยตามไปด้วยใกล้เคียงกระแสหลักมากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะจนมาถึงยุค 90 กลางนะฮะ 1994เนี่ยถึง 1997 เนี่ยพังร็อกและอินดี้ร็อกเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลกับชาวประชา emo มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพราะได้รับอิทธิพลจาก Green Day นะฮะ Rancid The Offspring นะครับตอนนั้นนะฮะสามวงเนี่ย go mass สู่ mainstream นะฮะอิทธิพลมันเด่นชัดจริงๆ เช่น 55 for a White Guy เนี่ยเปิดในคลื่นเดียวกับมาดอนน่าบริทนีย์สเปียร์คุณ 55 for a White Guy ตัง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 มันเล่นกับเพลงป๊อปได้อะคุณก็คิดดูดิ ยุคนั้นนะฮะ The Offspring ก็อยู่ในลีกของ mainstream ได้แบบอย่างเต็มตัว Green Day ก็เช่นกันนะฮะ อย่าง Green Day ยุคนั้นที่ออกมาก็จะเป็น Dookie คือในยุคนั้นเนี่ยมันมีการทิ้งขนบกระเทียมกระเทียม ในยุคนั้นน่ะมีการทิ้งขนบกระเทียมกระเทียมอีกแล้ว อะไรเนี่ยเป็นอะไรกับกระเทียมหิวข้าวหรือเปล่าในยุคนั้นมีการทิ้งขนบแบบ hardcore ไปนะครับผมแล้วนำองค์ประกอบของดนตรีแนวพังและอินดี้ร็อกเนี่ยเข้ามาผสมมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วอ่ะดนตรี emo ในช่วงประมาณ 90 กลางๆเนี่ยยังไม่ได้เด่นชัดขนาดนั้นนะฮะแต่จริงๆแล้วมันการรวมตัวของชาวพังยุคใหม่ก็ว่าได้นะฮะยุคนั้นก็จะมี Cap Jazz นะครับ Brain นะครับ Christy Front Dive นะครับ Mineral นะครับ The Get Up Kid นะครับ The Promise Ring นะครับผม American Football นะครับ Lifetime นะครับ The Anniversary นะครับ Ricky and the Feral Effect นะครับ The New Amsterdam นะครับผม Alkaline Trio นะฮะ Save the Day นะครับ Dashboard and Confessional นะครับ Hey Miss Dead นะครับ Hot Lot Circuit นะครับแล้วก็ Heroin นะครับจริงๆแล้วอ่ะคุณจะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เป็น emo อย่างที่เราเข้าใจกันด้วยซ้ำไป จริงๆ หลายคนก็จะเรียกว่าพวกนี้เป็นแนวแบบ Midwest emo นะฮะมีการผสมสัดส่วนประหลาดๆเล่นกันแบบเหมือนผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีมารวมตัวกันอะไรประมาณนะฮะเล่น melody picking กันเยอะๆอะไรประมาณนั้นนะฮะมันคือกลิ่นของ emo ที่กำลังจะมาหลังจากนี้ครับคุณเคยได้กลิ่นต้นตีนเป็ดปะถ้าคุณได้เริ่มกลิ่นต้นตีนเป็ดคุณจะรู้สึกถึงหน้าหนาวเช่นกันครับถ้ายุคนั้นนะถ้าคุณได้ฟังเพลงเขาเราเนี้ยคุณจะต้องรู้สึกถึงกลิ่น emo เล็บดำผมเป๋กำลังจะตามมาในยุค 2000 เช่นกันนะฮะมันมีความเปลี่ยนแปลงในยุคนี้อย่างเห็นได้ชัดครับมันมีความ Midwest emo สิงอยู่ในหลายๆวงนะฮะมีการร้องแบบสำลอกวากออกมาใส่เข้าไปในเพลงแต่ละเพลงนะฮะเนื้อหาที่เล่าเนี่ยก็จะเป็นปัญหาภายในใจตัวเองที่ทวีคูณมากขึ้นนะฮะเช่นการสารภาพความรู้สึกต่างๆความรักที่ล้มเหลวความเจ็บปวดรวดร้าวความเกลียดชังตัวเองความไม่มั่นคงและความคิดที่รู้สึกว่าจะอยากจะ suicide ตัวเองอะฮะ emo เนี่ยเป็นความรู้สึกที่ไม่มั่นคงของจิตใจการร้องในภาวะรู้สึกว่าหัวใจแทบจะขาดมันจะล้มเหลวมันเป็นความรู้สึกที่เวลาเพลง emo พวกนี้มันถูกผลิตออกมามันทำให้คนอ่ะรู้สึกว่าคนเหล่านี้ทำไมช่างฟูมฟายกันขนาดนั้นมันก็เลยเข้าไปเกาะกินหัวใจของคนหลายๆคนที่กำลังแกว่งได้เช่นกันได้อย่างง่ายดายนึกออกปะจังหวะนั้นเพิ่งโดนผู้ชายบอกเลิกมาสาวคนนี้อาจจะรู้สึกกลับบ้านมาทาเล็บดำทาปากดำร้องไห้ฝักบัวลาดหัวแล้วก็เปิดเพลง My Chemical Romance ก็ได้ I Don't Love You อะไรเงี้ยไปถึงยุคที่คนรอคอยครับยุค emo ที่ได้รับความนิยมแบบสุดขีดสุดปังนะฮะผมในช่วงเวลานี้แฟนเพลงและตัว player จะแต่งตัวแบบ emo ที่เราจดจำกันได้นะฮะผมสีดำปัดเป๋แว่นกรอบใหญ่ตาดำกรีดอายไลเนอร์เสื้อยืดรัดรูปกางเกงเดฟขาลีบเข็มขัดหนามข้อมือหนามใส่ Converse Vans หรือรองเท้ามัฟเป็ดเล็บดำเจาะปากเจาะหูหรือว่าคุณจะเจาะ ก็แล้วแต่คุณนะฮะ นึกออกปะเก่งลาติ้วเข้าห้องน้ำทีจะขี้ทีนะ มึงเอ้ย ตอนจะถอดละมึงโคตรยาก อยากเอากรรไกรตัด หรือแม้กระทั่งกำลังจะพอดรักกันจะต้องถอดทีละชิ้นกันเนี่ย แม่งหมดอารมณ์ทางเพศแล้วจริง ๆ และยุคนั้นที่ทำให้เราต้องแต่งตัวแบบนั้นนะฮะ มันมีใครบ้างมาฟังกันครับ ที่เราหนีไม่พ้นจริงๆนะ ก็วงอย่าง My Chemical Romance How Throne High นะครับ AFI นะฮะ Talking Back Sunday นะครับ Good Charlotte Bad News From First to Last Bullet for My Valentine Story of the Year Funeral for a Friend Silver Stand Simple Plan Eden Red Jumpsuit Apparatus The All American Reject Finch Saosin Panic at the Disco Paramore At the Drive-In Thursday Underoath Sense for Alexis on Fire The Used The Atalis และ Lufio ครับ ยาวฮะ จริงๆ มันมีอีกเพียบเลยนะฮะ ใครนึกออกก็ช่วยกันพิมพ์มาหน่อยครับ เพราะถึงในช่วงยุค 2010 เนี่ย emo ก็ได้พบกับขาลงไปตามกระแสนะฮะ และถูกแทนที่ด้วย metalcore นะครับ มันมีคำถามฮะ อย่างเช่นว่า Jimmy Eat World เนี่ยเป็นพังแต่ฝรั่งบอกว่า emo เนี่ยมันคือยังไงกันนะฮะ emo เนี่ยมันคือวิถีครับ มันคือนัยยะของแต่ละคนที่จะตีความนะฮะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่า emo เนี่ยมันเป็นภาวะของ emotional ครับที่ถูก based on ไปทาง sadness ซะมากกว่านะครับ emo จะไม่มีคำว่า happy เลยใดๆ emo มันคือการแต่งเพลงจากภาวะภายในการสั่นไหวของหัวใจ การรู้สึกผิดต่อตัวเอง การรู้สึกผิดต่อคนอื่น รู้สึกว่าอยากจะสารภาพมันออกมา การรู้จักความรักครั้งแรกเซ็กครั้งแรก หรือการรู้จักกับอะไรครั้งแรกหลาย ๆ อย่าง มันคือเกิดการผิดหวังได้ง่ายขึ้น เพราะประสบการณ์ในการผิดหวังเราเนี่ยยังไม่ได้มีมากเท่ากับผู้ใหญ่ความหวั่นไหวของหัวใจมันเลยเยอะขึ้น emo เลยเป็นตอบโจทย์ยุคสมัยของวัยรุ่น เราจะเห็นในหนังของ high school หลายๆเรื่องหรือหนังพวก coming of age หลาย ๆ เรื่องก็ใช้สกอร์หรือใช้ OST เนี่ยเป็นเพลงของ emo ประกอบ เพราะว่ามันตอบโจทย์ในความรู้สึกได้มากที่สุดนะครับ อย่างบ้านเราอ่ะ emo ก็มีเช่น Sweet Mullet หรือเยอะมาก Harlem Bell Ritalin Retrospect ยุคนั้นนะฮะก็มาเป็นก้อนเต็มไปหมดในยุคของ Music Hell Scheme Lab ทำออกมาเนี่ยก็จะเป็นยุคของ emo Last Hopper อะไรพวกนี้ครับ มันเป็นบทเพลงที่บ่งบอกได้ว่าสภาวะของคุณยังเป็นวัยรุ่นอยู่เท่านั้นเอง และผมรู้สึกว่า emo เนี่ยจะถึงเวลาแล้วแหละที่มันกำลังกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมมันเป็นดนตรีที่ค่อนข้างจะโรแมนติกมากๆ และเป็นดนตรีที่ผมมองว่ามันเป็นมิตรกับวัยรุ่น และอาจจะเป็นพลังบางอย่างที่ทำให้วัยรุ่นเนี่ยเข้าใจชีวิตได้มากขึ้นด้วยซ้ำครับเนี่ยแหละฮะ emo มันจะมีอยู่วงหนึ่งอ่ะผมหาไม่เจอผมจำไม่ได้ในยุคที่ผมฟังที่มันร้องเมโลดี้ตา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 ประมาณเนี้ย ใครนึกออกก็ช่วยกันพิมพ์มาหน่อยครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แชร์กันด้วยนะครับ คลิปยาวๆฟังกันได้ครับ ถ้าไม่ชอบก็บอกมาได้ครับ ผมก็ทำยาวอยู่ดี สวัสดีครับ